อาจารย์มานพพบปัญหา สวัสดีครับรายการอาจารย์มานพพบปัญหาครั้งนี้นะครับก็มาตอบคำถาม ผ่าน Facebook นะครับ ก็มีคำถาม มาว่า ผมมีคำถามบางอย่างเกี่ยวกับต้นทุนช่วงการผลิต ผมมองไม่ออกว่างานระหว่างผลิตปลายงวด ที่ผลิตเสร็จเพียง 40% นั้นเป็นอย่างไร ทำไมเราไม่เอา 40% ที่ผลิตเสร็จไปรวมกับที่ผลิตเสร็จเรียบร้อยแล้วจะแยกคำนวณออกทำไม ธุรกิจ ที่ผมทำงานอยู่เป็นธุรกิจขนมปังนะครับ ตอบคำถามข้อที่ 1 ก่อนก็คือ งานระหว่างผลิตปลายงวดที่ผลิตเสร็จเพียง 40% นั้นเป็นอย่างไร ก็ จะต้องใช้ประสบการณ์ของผู้ที่ทำการผลิตเองนะครับว่า 100% ที่ผลิตเสร็จก่อนที่จะเอางานไปให้แผนกต่อไปทำการผลิตเนี่ย ใน 100% ของแผนกนี้เนี่ย มันทำ เสร็จแค่ไหน ดังนั้นเมื่อตัดงวดบัญชี คุณก็ต้องมาดูเองว่างานที่คุณกำลังทำอยู่แต่ยังไม่เสร็จเพราะว่ายังไม่โอนออกไปให้กับแผนกต่อไปเนี่ย มันทำอยู่ในช่วงไหนเช่นมันอาจจะอยู่ในแผนกทาสีแล้วกันนะครับปกติทาสี เสร็จแล้วเนี่ยคุณจะต้องทาสี 100% เนี่ย คุณถึงจะส่งไปให้แผนกที่2ทำต่อสมมุติว่าคุณอยู่แผนกที่1คุณจะต้องทาสีเสร็จ 100% เลย คุณถึงจะเอาไว้ให้แผนกที่2ทำต่อแต่เนื่องจากว่าในงวดนี้เนี่ยปิดงวดบัญชีเนี่ยตอนสิ้นงวดเนี่ย คุณได้ทาสีไปแค่เพียงเท่านี้ครับ คุณก็จะต้องมองเองในฐานะที่คุณเป็นผู้ที่ดูแลการผลิตว่า พอถึงสิ้นงวดแล้ว งานมันทาสีเสร็จไปแค่นี้เองดังนั้นคุณก็ประเมินเลยว่างานระหว่างผลิตปลายงวดเวลาตัดงวดบัญชีเนี่ย คุณเสร็จไปแค่เพียง 40% ก็ต้องจากสายตาของคุณเองนะครับในการมองว่ามันเสร็จไปกี่เปอร์เซ็นต์นะครับจากประสบการณ์นะครับของผู้ที่เกี่ยวข้อง คราวนี้ผมขออธิบายให้คุณเข้าใจพื้นฐานหน่อยนะครับ เกี่ยวข้องกับการผลิตเนี่ยนะครับเราถือว่าการใช้ระบบต้นทุนช่วงการผลิตนั้นเป็นการผลิตโดยมีการ โอนต้นทุนในแต่ละแผนก ไปให้แก่กันนะครับเขาเรียกว่าศูนย์ต้นทุนนะฮะ มันจะเป็นอย่างนี้นะครับแผนกที่1แผนกที่2แผนกที่3สมมุติว่ามี3แผนก แผนกที่1เนี่ย อาจจะเป็นแผนก ถ้าเกิดเป็นธุรกิจขนมปังก็น่าจะเป็นแผนก ผสมแป้ง คือผมไม่ทราบนะฮะว่าทำยังไงบ้างเอาเป็นว่าแผนกที่1เป็นผสมแป้งแล้วกันนะฮะแผนกที่2คือแผนกอบ และแผนกที่3เป็นแผนกตกแต่ง ปรุงรส เอาเป็นอย่างนี้แล้วกันนะครับ แผนกที่1เนี่ยเวลาทำการผลิตเนี่ยนะครับ คุณก็จะต้องมีการใส่ DM แน่นอนเลยผสมแป้งนั้น DM เนี่ยจะต้องใส่ 100% อยู่แล้วส่วนมากเป็นอย่างนั้นนะครับ และก็ มีค่าแรง ค่าแรงเนี่ยถ้าเกิดคุณจะทำให้เสร็จเลยมันก็ต้องใส่ไป 100% ด้วย และเมื่อค่าแรง 100% ค่าใช้จ่ายการผลิตก็ต้อง 100% ด้วย เมื่อเสร็จทุกอย่าง 100% เนี่ยก็จะโอนไปให้แผนกอบทำต่อ เป็นอย่างนี้นะครับคราวนี้ คำถามของคุณไม่รู้ถามหรือเปล่านะฮะผมจะอธิบายฟังนะครับว่า โดยหลักการแล้วเนี่ยเราจะบอกว่า DL และ MO เนี่ยนะครับเป็นต้นทุนแปรสภาพ คำว่าเป็นต้นทุนแปรสภาพคือมันแปรสภาพวัตถุดิบให้กลายเป็น สินค้าสำเร็จรูปอย่างแผนกนี้เนี่ย อาจจะยังไม่ได้เป็นสินค้าสำเร็จรูปแต่ว่าก็ทำการแปลงสภาพขนมปังเนี่ยนะครับให้พร้อมที่จะให้แผนกที่2เอาไปอบ ดังนั้นเราเรียกว่าต้นทุนแปรสภาพ คราวนี้ไอ้2ตัวนี้เปอร์เซ็นต์มันจะเท่ากันโดยทั่วๆไปมันจะสัมพันธ์กันเพราะอะไรครับเพราะ DL คือค่าแรงทางตรงคนงานกำลังทำงานต้องจ่ายค่าแรงในขณะที่คนงานกำลังทำงานอยู่เนี่ยนะครับกำลังทำงานอยู่เนี่ยคนงานก็มีการใช้ไฟฟ้า คนงานก็มีการใช้น้ำคนงานก็มีการใช้เครื่องจักร เรามองดูนะครับไฟฟ้าใช้ก็ถือเป็น MO น้ำใช้ก็ถือเป็น MO เครื่องจักรใช้มันคือค่าเสื่อมราคาครับ ค่าเสื่อมราคาในการผลิตมันก็คือ MO เราจะเห็นว่าเมื่อแรงงานเมื่อคนงานทำงาน DL เกิดขึ้น และเมื่อ DL เกิดขึ้น MO ก็เกิดขึ้นดังนั้นเราก็เลยมองว่ามันจะสัมพันธ์ไปในเปอร์เซ็นต์เดียวกันเลยนะครับเราก็เลยมักจะใช้เปอร์เซ็นต์เดียวกันเลยสำหรับ DL กับ MO นะครับเพื่อให้เป็นการง่ายต่อการคำนวณต้นทุนนะครับ อันนี้คือสิ่งที่เรารู้อยู่แล้วนะครับเวลา ดูคลิปการสอนต้นทุนของผมเนี่ยตรงนี้ก็คือพื้นฐานที่ผมเคยอธิบายไปแล้วนะครับ จุดที่ผมจะขอเน้นก็คือว่าคุณเห็นไหมครับว่าในแผนกที่1เนี่ยแผนกผสมแป้งเนี่ยนะครับ มันจะต้องเสร็จทุกอย่าง 100% ในแผนกของเขาก่อนแล้วค่อยโอนไปทำในแผนกที่2นะครับแต่ถ้าเกิดมันยังไม่เสร็จ 100% บางอย่างมันก็จะกลายเป็นงานระหว่างผลิตไป เป็นงานระหว่างผลิตในแผนกผสมแป้งไปนะครับแต่ถ้าเกิดมันผลิตเสร็จแล้วคือ มันเสร็จทุกอย่างแล้วเนี่ยก็จะโอนไปแผนกต่อไปเป็นแผนกที่2แผนกที่2ก็จะรับงานตรงนี้มานะฮะไอ้ตัวเนี้ยที่เสร็จแล้ว 100% ของแผนกแรกก็จะรับมาทำต่อในแผนกที่2เนี่ยก็มีการใช้ ต้นทุนในการผลิตนะครับแต่ว่าแผนกที่2เป็นแค่เพียงแผนกอบดังนั้น DM นั้น อาจจะไม่ใช้ก็ได้เพราะว่า มันเป็นแค่อบเท่านั้น DM ก็ไม่ใช้นะครับวัตถุดิบไม่ได้มีการใส่อะไรเพิ่มเลย ส่วน DL กับ MO ต้องใช้อยู่แล้วเพราะว่ามันเป็นการแปลงสภาพใช่ไหมฮะดังนั้นสมมุติว่า แผนกที่2ทำเสร็จแล้วก็ต้องเสร็จไปแล้ว 100% อันนี้ก็ 100% ด้วย ก็จะโอนมาให้กับแผนกที่3ทำต่อ แผนกที่3เนี่ยเป็นแผนกปรุงรสนั้นแน่นอนครับอาจจะต้องใส่ลูกเกด ใส่ช็อกโกแลตใส่น้ำตาลดังนั้นก็ต้องใส่ DM ด้วยถ้าเกิดทำให้เสร็จก็ต้องใส่ DM ไป 100% ด้วยในแผนกที่3ส่วน DL ก็ต้องใช้อยู่แล้วนะฮะต้องใช้แรงงานอยู่แล้ว MO ก็ต้องใช้อยู่แล้วดังนั้นสมมุติว่าเสร็จ 100% ก็จะออกมากลายเป็นสินค้าสำเร็จรูปตรงนี้ก็กลายเป็นสินค้าสำเร็จรูปแล้วเมื่อ แผนกที่1ส่งให้แผนกที่2แผนกที่2ส่งให้แผนกที่3และแผนกที่3ทำเสร็จเป็นแผนกสุดท้ายทำเสร็จก็จะกลายเป็นสินค้าสำเร็จรูปครับ ก็จะเป็นอย่างนี้นะครับอันนี้เป็นโจทย์สมมุติกรณีที่ ในระหว่างงวดเนี่ยไม่มีการปิดงวดบัญชีเลยทุกอย่างในแต่ละแผนกก็จะเสร็จ 100% 100% ของแผนกตัวเอง คราวนี้สมมุติว่า แผนกที่1เนี่ย ทำไปแล้วมันปิดงวดนะฮะณตอนสิ้นเดือนเนี่ย แผนกที่1 DM ใส่ไปแล้ว 100% เพราะว่าใส่ตั้งแต่เริ่มต้น ตอนที่ผสมแป้งเลยแต่ DL กำลังทำการ ผสมแป้งเลยกำลังเอาแป้งมาขยำขยำให้เข้ากันนะครับ ในขณะที่กำลังขยำขยำเนี่ยปิดงวดบัญชีสิ้นเดือน ดังนั้น DL นั้นอาจจะใช้ไปแค่ 40% และ MO ก็ต้องใช้ไป 40% ด้วย เพราะปิดงวดสมมุติว่าปิดงวดณวันที่31สิงหาคมเนี่ยนะฮะ พอถึง31สิงหาคมเนี่ยงานกำลังทำได้แค่นี้ก็เสร็จไปแค่ 40% เราก็เลยเรียกงานตรงนี้ว่า งานระหว่างผลิต ปลายงวด ของแผนกที่1ก็คือแผนกผสมแป้งเพราะว่าณตอนสิ้นเดือนที่เราปิดงวดเนี่ยมันยังทำไม่เสร็จ 100% ถ้ามันเสร็จ 100% มันต้องโอนไปแผนกที่2นะครับแปลว่ามันยังไม่เสร็จเราต้องมีการประเมิน ขึ้นมาว่าที่มันยังไม่เสร็จเนี่ยมันเสร็จไปแล้วกี่เปอร์เซ็นต์นะฮะจะได้รู้สัดส่วนของการใช้ต้นทุนสำหรับขนมปัง ในแผนกแรกนะครับ อันนี้ก็ อธิบายหลักการนะครับสำหรับกระบวนการในการผลิตนะครับ เดี๋ยวต่อไปผมก็จะ มาตอบคำถามเพิ่มเติมนะครับ สำหรับ คำถามของคุณ ที่ถามมานะครับ ธุรกิจ ผลิตขนมปังนะฮะ คำถามมีอยู่ว่าทำไมไม่เอา 40% ที่ผลิตเสร็จ ไปรวมกับที่ผลิตเสร็จแล้ว 100% จะแยกคำนวณออกทำไม ก็จะต้องบอกอย่างนี้นะครับว่า จำนวนหน่วย ของ สินค้าสำเร็จรูปก็คือ ที่เสร็จแล้วเนี่ยกับงานระหว่างผลิตเนี่ย มันมีปริมาณหน่วยไม่เท่ากันครับ ในงวดหนึ่งงวดหนึ่งเนี่ยนะครับอาจจะมีสินค้าสำเร็จรูปที่เสร็จเนี่ย จำนวน 12 หน่วย ที่เสร็จแล้ว 100% เนี่ย 12 หน่วย แต่งานระหว่างผลิตหรืองานที่ยังไม่เสร็จในงวดนี้เนี่ยอาจจะมีแค่เพียง 5 หน่วยเท่านั้น จะเห็นว่า จำนวนหน่วยมันไม่เท่ากันนะฮะ ดังนั้น เราก็เลยจำเป็นจะต้องแยกมันออกมาเพื่อคำนวณเป็นหน่วยเทียบ เนื่องจากว่าการใช้ต้นทุนของสินค้าที่เสร็จกับงานระหว่างผลิตนั้นมันใช้ต้นทุนไม่เท่ากัน สินค้าที่เสร็จจะต้องใช้ต้นทุนแล้ว 100% ส่วนงานที่ยังไม่เสร็จเนี่ย จะใช้ต้นทุนไม่ถึง 100% เราก็เลยต้องแยกมันออกมาก่อน แต่สุดท้ายเราก็เอามันมารวมกันอยู่ดีนะฮะ เราต้องแยกออกมาเพื่อแสดงให้เห็นถึง ปริมาณหน่วยที่ใช้ต้นทุนไป แยกออกมาจากกันแล้วค่อยรวมกันนะครับ เช่น 12 หน่วยที่เสร็จจะต้องคูณ 100% แน่นอน ใช่ไหมครับ ส่วนงานระหว่างผลิตเนี่ยมันจะต้องไม่ได้คูณ 100% หรอกครับ สมมุติว่ามันเสร็จไปแค่เพียง 40% ก็คูณ 40% เนี่ยนะครับ ตัวนี้ก็คือ 12 หน่วยที่เราจะต้องเอาไปคำนวณต้นทุนต่อหน่วยนะครับ ส่วนอันนี้ ก็คือ2หน่วยนะฮะ ก็จะได้ออกมาเป็น 14 หน่วย เป็นอย่างนี้นะครับ หัวข้อนี้ก็คล้ายๆกับที่ผมอธิบายในส่วนที่ 2 ของรายงานต้นทุนการผลิตนะครับ ก็คือ หน่วยเทียบเท่า สำเร็จรูป ตรงนี้คุณลองไปดูนะครับ ในทฤษฎีผมจะอธิบายไว้ละเอียดนะฮะ อันนี้อธิบายโดยคร่าวๆนะฮะ เหตุผลที่ต้องแยกกันก่อนก็เพราะว่ามันมีการใช้ต้นทุน ไปไม่เท่ากันนะฮะ เราก็เลยจะต้องแยกแล้วก็สุดท้ายก็มารวมกันอยู่ดีนะครับ เพื่อความละเอียดนะครับในการคำนวณต้นทุนต่อหน่วย เมื่อเราได้ตรงนี้แล้วเราก็จะต้องเอามันไปคำนวณต้นทุนต่อหน่วย ก็อยู่ในหัวข้อต้นทุนต่อหน่วย ตรงนี้ก็คือส่วนที่2นะครับ อันนี้ก็คือส่วนที่3 ถ้าดูในรายงานนะครับ ต้นทุนต่อหน่วยเนี่ยมันก็คืออะไรครับ มันก็จะบอกว่าในงวดนี้คุณใช้ DM เท่าไหร่ ใช้ DL เท่าไหร่ ใช้ MO เท่าไหร่ เป็นตัวเงินมา เป็นตัวเงินมา เรารู้อยู่แล้วใช่ไหมครับ ตัวเลขที่เป็นการใช้ต้นทุนว่าใช้ไปเท่าไหร่บ้าง และเราก็เอา ต่อหน่วยนะครับ ไปเป็นตัวหาร เช่น ในส่วนของวัตถุดิบเนี่ยนะครับ DM เนี่ยครับ เราก็จะเอาหน่วยเทียบเท่าของวัตถุดิบมาหารนะครับ ส่วน DL ก็เอามา MO ก็เอามา แล้วก็จะได้ออกมาเป็น ตัวนี้นะครับ ก็คือต้นทุนต่อหน่วย คือจะมีตัวเลขนี้ ตัวเลขตัวนี้ และตัวเลขตัวนี้มาหารกัน มาหารกัน มาหารกันใช่ไหม แล้วก็ออกมาเป็นต้นทุนต่อหน่วย ต้นทุนต่อหน่วยก็จะกลายเป็นต้นทุนรวม และเราก็จะทราบแล้วครับว่าต้นทุนต่อหน่วย ในงวดนี้นั้นเนี่ยใช้ต้นทุนไปเท่าไหร่ครับ มันก็จะเป็นประโยชน์ต่อการเอาไปใช้ในการตัดสินใจในการบริหารงาน หรือเอาไปกำหนดราคาขายกันต่อไปนะครับ ซึ่งมันมีความสำคัญมากนะครับ เราจำเป็นจะต้องทราบต้นทุนหน่วยเพื่อเอาไปกำหนดราคาขายเพื่อสร้างกำไรต่อไปนะครับ ธุรกิจ ที่ผมทำอยู่เป็นธุรกิจขนมปังใครจะประเมิน 40% นั้นครับว่าต้องใช้อัตราส่วนเท่าไหร่ ใครจะประเมินก็คือ คนที่เกี่ยวข้องกับการผลิตนะครับจะรู้เองว่าในงวดนี้เนี่ยงานที่ยังไม่เสร็จนั้น มันเสร็จไปกี่เปอร์เซ็นต์แล้วนะฮะก็มองด้วยตานะครับหรืออาจจะใช้ประสบการณ์นะครับ ขอบคุณอาจารย์มากนะครับผมจะรออธิบาย นะครับก็ได้ตอบให้แล้วนะครับไม่ทราบว่าจะตรงใจหรือเปล่าหรือว่าผมแปลคำถามคุณผิดหรือเปล่านะฮะก็ผมก็อธิบายตามความรู้ที่ผมมีอยู่เท่าที่ผมเข้าใจคำถามของคุณนะฮะ ก็ อาจจะตอบช้าไปหน่อยนะฮะคำถามนี้เห็นมานานแล้วนะครับแต่ว่ายังไม่มีเวลาได้อธิบายเพราะว่ามันจะต้องมีการแสดงการคำนวณด้วยนะฮะก็หวังว่าจะเป็นประโยชน์กับธุรกิจขนมปังของคุณในการคำนวณ ต้นทุนต่อไปนะครับ